ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับต้าที่ช่อง tatar buapradith นะคะ วันนี้ค่ะกลับมาพร้อมกับคลิปรีวิวนะคะทุกคน ซึ่งต้าก็จะพาทุกคนไปที่ food court ในห้างนั่นเองค่ะ ไปดูกันว่าที่ food court เนี่ยเขามีขายอะไรบ้างนะคะ เป็นห้างแบบไหนนะคะ มีราคาเท่าไหร่บ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเนาะ ซึ่งตอนนี้ต้าก็เพิ่งเลิกงานนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะพร้อมไปหาข้าวเย็นทานแล้วนะคะ ยังไงเราไปเจอกันที่ห้างเลยค่ะ นี่ทุกคนต้าก็กำลังออกมาจากบ้านนะคะ ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้ทำคลิปรีวิวบ้านเลย <laughs> ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปเก่าต้านะคะทุกคน ซึ่งต้าเคยพูดไปว่าเดี๋ยวทำคลิปรีวิวบ้านให้แต่ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะทำให้นะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกไปนะคะ แล้วก็กำลังจะไปทิ้งขยะด้วยค่ะ คอนโดที่นี่นะคะ ถ้าเป็นคอนโดตึกใหญ่ๆส่วนใหญ่เขาก็จะให้ลงไปทิ้งข้างล่างเนาะ เขาก็จะมีเป็นโซนที่ทิ้งขยะให้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดบางที่ถ้าเกิดชั้นไม่เยอะมากอะไรเงี้ย เขาก็จะให้ทิ้งเป็นชั้นๆไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ นี่ทุกคนลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ ก็จะเอาขยะมาทิ้งข้างล่างกันเนาะ นี่ ปึ๊บ เราก็หย่อนไปเลย อึ๊บ เย่
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty.
ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงห้างแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปที่ food court กัน ซึ่ง food court จะอยู่ชั้น 3 ชั้น 3 นะทุกคน จะพาไปดูกันค่ะ นี่เพื่อนร่วมกระบวนการนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวก่อนแวะไปนะทุกคน ลืมว่ายังมีบัตรทำเล็บของไหตีเราอยู่นะคะ ก็ได้มาครั้งที่แล้วยังไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวไปดูคิวก่อนว่ามีคิวไหมนะคะ ถ้ามีก็เดี๋ยวจะทำเลย โอเค ลงคิวทำเล็บไหตีเราเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปถึง food court แล้ว กลิ่นมาละ กลิ่นมาละ กลิ่นอาหารมาละ
หิวไม่ไหว
ทุกครั้งกลิ่นอาหารมาละ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นยังไง
และนี่เลยค่ะทุกคนบรรยากาศของ food court ที่ห้าง Queens Bay นะคะ ที่นี่เขาจะเรียกกันว่า Queen's Hall นะคะ ซึ่งเขาก็มีอาหารหลากหลายสัญชาติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารจีน อาหารมาเลโอ้โห หลายอย่างเลยค่ะทุกคน รวมไปถึงมีขนมด้วยนะ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปแลกบัตร ไปแลกคูปองอะไรนะคะ สามารถจ่ายเงินสด จ่ายบัตร หรือว่าจ่ายเป็น e-wallet ก็ได้นะคะ นี่เลย และนี่ก็คือร้านที่ต้าเลือกทานในวันนี้นะคะ เป็นข้าวไก่เจ้าประจำค่ะ คือชอบมาก ราคาน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวต้าจะให้ดูกันนะว่าต้าสั่งอะไรมานะคะ นี่เป็นหน้าตาแบบ zoom in ของเขาเลยนะคะ มีทั้งตูดไก่ ไก่ ถั่วงอกมาเป็นเซตนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มด้วย แล้วก็อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของโปรดเลยนะคะ ที่ทุกคนต้องมาลองให้ได้เลยนะคะ เขาเรียกว่าปั่นหมี่นะคะ ทุกคน ซึ่งเขาก็จะมีเป็นเหมือนตัวน้ำพริกเผามาให้ด้วยนะคะ และนี่ค่ะเป็นภาพหมู่ของอาหารค่ำคืนนี้ของต้านะคะ เดี๋ยวเรามาทานไปพร้อมๆกันนะคะ ไปดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างคะทุกคน
เอาละค่ะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะคะ ก็คือเราได้กับข้าวมา2ร้าน นั่นก็คือร้านข้าวไก่เจ้าประจำซึ่งถ้าเกิดเราไม่รู้จะกินอะไรในห้างนะคะต้าก็จะเลือกที่จะกินข้าวไก่ใน food court ตลอด ซึ่งก็จะเป็นเนื้อน่องนะคะ แล้วก็เพิ่มตูดไก่ด้วยนะคะ บอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมากทุกคนแล้วก็ราคาเขาน่ารักด้วยนะคะ เซตข้าวไก่เนี้ยมีข้าว2ถ้วยนะคะ จริงๆแล้วมันจะเป็นเซตข้าวนี้มีไข่ ฟองหนึ่งหั่นซีก
อืม
แล้วก็มีไก่อย่างเดียวนะคะ ไม่มีตูดไก่เนาะแล้วก็มีน้ำซุป นะคะ แล้วก็มีถั่วงอกเนี้ย อันนี้จะอยู่ที่ 13เหรียญ9แต่ว่าต้าก็จะเพิ่มตูดไก่มา ส่วนตูดไก่ชิ้นละ 70 เซนเราสั่งมา 5 ชิ้นนะคะ แล้วก็ มีเป็นข้าวสวยนะคะ เพิ่มอีก1เพื่อให้เราสามารถจะทานได้2คนเนาะอันนี้ก็จะอยู่ที่ทั้งหมดอ่ะ18เหรียญ9นะคะ ซึ่งก็ถือว่าถูกอ่ะ ถ้าหารกัน2คนอ่ะ คนนึงไม่ถึง10เหรียญอ่ะ
มีถั่วงอกด้วย
มีถั่วงอกมีซุปมีข้าวแล้วคนละถ้วยด้วยนะ ไม่ใช่แบบถ้วยหนึ่งแบ่งกันนะ ก็ถือว่าคุ้มนะ18เหรียญ9ตีว่าคนนึงไม่ถึง10เหรียญอ่ะ ถือว่าโอเค
อืมเก้าเหรียญ
ถือว่าโอเคอ่ะ9เหรียญกว่าตีว่า10เหรียญไปเลยก็แล้วกัน
เก้าเหรียญ
ต่อให้ตีว่า10เหรียญก็ยังถือว่าโอเคอยู่สำหรับแบบเซตใหญ่ๆแบบนี้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อันนั้นเรียกว่าปานหมี่
มันมี
ปานหมี่ต้องเจ้านี้
ที่สุด
ต้องเจ้านี้เท่านั้น
เจ้านี้อร่อยมาก
เจ้านี้คืออร่อยมาก คนต้องลองมาตำดูนะ ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าจะกินอะไรใน food court หรือว่าอยากลองอะไรแปลกใหม่ที่เป็นแบบ ของที่นี่จริงๆนะทุกคน อันนี้แนะนำเลยเป็นร้าน ปานหมี่นะคะ เดี๋ยวต้าจะขึ้นร้านมาให้เนาะ ซึ่งร้านเขาอ่ะก็คือจะขายเจ้าปานหมี่นั่นแหละ เขาจะเป็นเหมือนเส้นสดเนาะ เส้นปานหมี่เขาอ่ะ
เส้นสดทำเองเส้นทำเอง
เป็นเส้นสดทำเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีไข่ลวกนะคะ แล้วก็มีเป็นลูกชิ้นปลาให้3ลูกที่มากับน้ำซุปเนาะ
มีลูกชิ้นปลา
แล้วก็มีเป็นเหมือนประกอบอ่ะ แล้วก็มีตัวเด็ดของเขาอ่ะก็คือเจ้าพริกเผาของเขาเนี่ยแหละ คือมันจะเผ็ดแบบ
เผ็ด
เผ็ดอะเผ็ดจี๊ดแต่ว่ามันอร่อยเนาะเพราะมันคลุกกับปานหมี่เขาคืออร่อยมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมไปพร้อมๆกันมารีวิวกันไปเลยเนาะ ซึ่งอ๋อลืมบอกไปราคาปานหมี่
8 เหรียญ 5 แปดจุด
8 เหรียญ 5 8เหรียญ5ก็คือรวม ปานหมี่แล้วรวมซุปแล้วนะคะ ที่มีลูกชิ้น3ลูกเนาะแล้วก็พริก8เหรียญ5ก็โอเค
ใช่ โอเค
เนาะโอเค ราคากลางๆแบบนี้แหละนะใน food court จริงๆมันก็ราคาประมาณนี้แหละถ้าในปีนังเนาะ
ประมาณนี้
food court ในปีนังก็จะราคาประมาณนี้นะคะอ่ะมาถึงเรื่องรสชาติเดี๋ยวเรามากินให้ดูกันคือปกติเรากินอยู่แล้วแหละเรารู้อยู่แล้วว่าสองอะไรเนี้ยคืออร่อย
จะมาอธิบายให้ฟัง
สำหรับพวกเรานะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบาย บอกรสชาตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลืมทุกคนลืมซื้อน้ำเมื่อกี้ <laughs> ก็น้ำนะคะค่าน้ำก็คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นน้ำปกติมันก็ราคาไม่ได้สูงมากมันก็จะอยู่ที่ประมาณแบบถ้าน้ำขวดก็ขวดละน้ำเปล่าอ่ะขวดหนึ่งก็ประมาณ2เหรียญ3 เหรียญประมาณเนี้ยแต่พอดีว่า
สองเหรียญ
เราเป็นคนชอบกินน้ำผลไม้ แล้วเราชอบแบบปั่นอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยได้เป็นน้ำผลไม้มาคนละแก้วนะคะซึ่งมันแก้วละ9เหรียญ2แก้วก็18เหรียญเท่ากับเซ็ตข้าวไก่เลยนะคะน้ำ2แก้วจริงๆน้ำปกติมันก็ไม่ได้ขนาดนี้นะทุกคนมันก็มีนะพวกน้ำโค้กน้ำสไปซ์
อืมอืม
น้ำเปล่าน้ำชาเย็นอะไรอย่างเงี้ยมีนะแบบแก้วละก็ประมาณ3เหรียญประมาณเนี้ย3เหรียญกว่า2เหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะประมาณนี้นะในราคาใน food court เนาะอร่อยไหม
อร่อย ชื่นใจ
ชิมน้ำก่อนละกันอันนี้เป็นน้ำ orange mango นะคะ ส้มกับ
มะม่วง
มะม่วงอันนี้ก็เป็น pineapple แอปเปิลสับปะรดกับแอปเปิล
กับ ใช่
ชื่นใจเนาะ
อืม อร่อยอ่ะ
ชอบกินน้ำผลไม้มัน fresh อะ มันสดชื่นแบบ
สดชื่น
ดีโอเคเราเอาน้ำไปวางข้างๆก่อน นะคะเดี๋ยวมารีวิวกับข้าวก่อนนะทุกคนเริ่มจาก ไก่ก่อนแล้วกัน
อืม
เริ่มจากไก่นะคะ ซึ่งไก่ก็ จะเป็นไก่แบบ เนื้อไก่เลยทุกคนนี่เนื้อน่องนะคะก็คือแบบ มันฉ่ำมันน่ากินมากนี่อ่ะ มานะคะทุกคน มาชิมกันนะ โอเค ซึ่งน้ำจิ้มเขานะคะก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่ปกตินั่นแหละ นี่น้ำจิ้มไก่นะคะ นี่เลย นี่ไก่เขาก็จะแบบเนื้อนุ่มๆนี่ก็โปะ น้ำจิ้มเขาได้เลยนะคะ นี่น่ากินมากกินเลย อือหือ นุ่มชุ่มฉ่ำ
อร่อย
อร่อยเนาะ
อืม อร่อยมาก
มันนุ่มอ่ะ อร่อยอ่ะ
นุ่มแล้วก็ไม่เหม็นแบบไม่เหม็นคาวไม่เหม็นอะไรเลย แล้วตัวเนี้ยน้ำที่เขาราดมามันจะมีความเค็มนิดนึงช่วยเสริมรสให้ไก่ได้เป็นอย่างดีเลย
เนาะ อร่อยมากทุกคนคือแบบถ้าเกิดใครแบบเข้ามาในห้างเนี่ยเราก็แบบบางทีไม่ได้อยากกินร้านอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาลอง food court ได้นะราคาค่อนข้างย่อมเยา
คุณภาพอาหารก็ดีด้วย
คุณภาพก็ดีเนาะอร่อย
เนี่ยอย่างถั่วงอกเนี่ยก็คือกรอบมากนะถั่วงอกกรอบมาก
ถั่วงอกนะกรอบแล้วมันคลุกตัวน้ำมันเหมือนน้ำมันงาของเขาอะทุกคนแล้วเขาก็จะมีซอสคลุกน้ำมันงาอย่างเงี้ยนะคะอร่อยมากเนี่ย
เออ
อือหือ complete แบบ สุดๆเนาะ
อร่อย
แล้วไข่อ่ะหนึ่งลูกที่เขาแบ่งซีกมานะแบ่งกันคนละฟอง
คนละครึ่งซีก
คนละครึ่งซีกจบ อร่อยมาก ต่อที่ตูดไก่ ทุกคนอาจจะตกใจกับราคาตูดไก่นิดนึงนะทุกคนแต่ว่า ต้องบอกว่าที่เนี่ยไม่ค่อยเห็นใครขายตูดไก่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเหมือนเขาไม่ค่อยกินกันอะตูดไก่นะคะแล้วมันอร่อยมาก ตูดไก่เขาแบบมันนุ่มมันหอมมันหนึบคือต้องบอกว่าคนที่เนี่ยเขาไม่ค่อยกินกันเนาะมันก็อาจจะเพราะว่าราคาสูงด้วยหรือเปล่าเพราะคนไม่ค่อยกินไม่รู้เหมือนกันนะ เนาะเพราะว่าตัวหนึ่งมันก็มีแค่ตูดเดียวอะ
อืม
มันก็เลยน่าจะราคาสูงนิดนึงแต่พวกเราก็สู้กับราคานี้เพราะเราอยากกินแล้วของเขาอร่อยนะคะ นี่ตูดไก่แบบจุกๆ
ไข่เขาก็อร่อยนะ
เขาเป็นเหมือนไข่พะโล้
เหมือนไข่พะโล้แต่มันไม่ได้หวาน แต่ว่าไข่ขาวเนี่ยจะมีความหนึบหนึบ
มันหนึบๆแล้วตัวข้าวมันเขาอะมันจะไม่ได้แบบ
อืมอร่อย
เหมือนข้าวมันที่ไทยไหมก็เหมือนอะแต่ว่ามันก็
ก็
มีความไม่มันขนาดนั้นอะ
ใช่ใช่มันไม่ได้มันขนาดนั้นแต่ข้าวก็หอมนะแต่มันไม่ได้มันขนาดนั้น เพราะว่าเขามีน้ำมันในแบบจากไก่จากตัว
จะหอม
ถั่วงอกแล้วเพราะฉะนั้นน่ะมันจะไม่มันมาก
ใช่ แต่มันเข้ากันเองกับข้าวของเขาแล้วก็ไก่เขานะมันเข้ากันไปหมด อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวไปพันอีก
จะไปกินพันหมี่แล้ว ของโปรด คือพันหมี่มาแล้วแบบปกติคนเยอะไม่สู้เนาะ
ไม่สู้ ต้องไปกินอีกสาขาหนึ่งจะคนน้อยกว่า
วันนี้คือ exclusive เลยสำหรับคลิปโดยเฉพาะเพราะปกติเราจะไม่สู้คนมันเยอะเกินทุกคนเราก็จะมากินแค่ข้าวไก่นั่นแหละจริงๆแล้วปกตินะ กินข้าวไก่แบบนี้เลยแบบที่เราสั่งวันนี้เลย แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่ได้กินเพราะมันก็อิ่มพอดีแล้วอะแต่วันนี้เราสั่งปันหมี่ให้ทุกคนดูด้วยเนาะเพราะว่า มันเลิศจริงๆเนี่ย ปันหมี่ มีไข่มีเส้นมีปลากรอบมีน้ำซอสเขาแล้วก็หอมเจียว
มันก็คือเอาไว้คลุกกันนั่นแหละ
อ่ะให้เจ้าแม่ปันหมี่รีวิวดีกว่าอ่ะสอนวิธีกินปานหมี่ที่ถูกต้องหน่อย
เราต้องคลุกทุกอย่างให้เข้ากันเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นซอสสูตรพิเศษของเขา
มันซอสเดียวกันกันเปล่ากันไอเนี้ยหรือว่ามันคนละอย่างมันเป็นซอสเบสมากกว่าหรือเปล่า
มันเป็นซอสเบสมันเป็นน้ำมันพริกอะ
แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจเขาไม่ได้ให้คลุกไข่ไปหรอไม่ใช่นะคะคือ ชอบส่วนตัวชอบกินไข่แดงแบบทั้งลูกเราก็จะไม่คลุกเราก็จะคลุกเฉพาะแบบตัวเส้นน้ำซอสแล้วก็
ชอบชอบ เนี่ย
เครื่องใดๆนะคะแต่เราก็ต้องระวังไข่แดงของเราด้วย
สีที่ดูจืดเมื่อกี้ก็คือจะเข้มขึ้นแล้วเห็นไหมทุกคน
ใช่สีมันจะเข้มข้นคือรสชาติปกติเขามันก็มีความเผ็ด
เผ็ด
แต่ว่าไอ้พริกเนี้ยคือมันเป็นสูตรเด็ดมันแบบเป็นตัวเด็ดตัวดังเขาเลยนะคะที่ทำให้เขาดังได้
คือถ้าเรา รู้สึกว่ายังเผ็ดไม่พอเราก็ใส่
เราก็ใส่เลย
ซะหน่อย
ใส่ซะหน่อยเพราะพริกพวกนี้เขาต้องเผ็ดเผ็ดนะเผ็ดนะแต่ว่าพอใส่แล้วมันนัวขึ้นเลยทุกคน
อร่อยจริง อืม คือของเขาก็เผ็ดอยู่แล้วลองชิมก่อน ค่อยปรุงก็ได้
เออชิมก่อนดีกว่าแนะนำไม่ชิมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผ็ดไปอะไรเงี้ยจะไม่ได้
แต่อันนี้เราแบบ ทานหลายครั้งแล้ว
ใช่ใช่อาจจะแบบไม่ได้รสความอร่อยอะถ้ามันเผ็ดไปอะเนาะ
อืม น่ะ
นี่ไปพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมละ
โอ้ยทุกคนคือกลิ่นดีแล้วมันอร่อยจริงๆอ่ะอันเนี้ยอันนี้เลิศอ่ะ อันนี้มาต้องสั่งนะทุกคน tie-in สุดๆร้านนี้
นี่ อันนี้มันก็จะเป็นเส้นที่เขาแบบทำเอง
ไป โอเค ใช่เส้นเขาทำเองมันเด็ดตรงนี้แหละ อือหือ อือหือ
อืม
อร่อยไหม
มาก
รสชาติที่คุณเคย
ให้คุ้นเคย เพราะว่า เส้นเนี่ยมันจะมีความเหนียวนุ่ม
อืม
แบบเหนียวนุ่มเลย
อืม
แล้วก็พอเรากินเข้าไปเนี่ยเราจะได้ทั้งแบบรสชาติเผ็ดของตัวน้ำซอสแล้วก็
อืม
เราจะได้ รสชาติของปลาที่เขาใส่มาด้วย
เออใช่ปลากรอบมันมีรสชาติเนาะ
ใช่ปลากรอบเขาจะมีรสชาติด้วยเนี่ยจะเป็นแบบนี้
ใช่ทุกคนปลากรอบเขานี่ก็คือแบบปลากรอบอะแต่ว่ามันไม่ใช่ปลากรอบบ้านเราอะมันเป็นปลากรอบเหมือน
ปลากรอบ มันจะไม่ได้
มันทำเพื่อให้เข้ากับไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้คลุกเข้ากันเนี่ย
มันจะไม่ได้แข็งจนเกินไปอ่ะ
เออใช่
แล้วกินกับเส้นแล้วมันเข้ากันมากๆก็คือจริงๆในนี้มันไม่ได้มีเนื้ออะไรเป็นแบบเป็นโปรตีนหลักเลยโปรตีนหลักก็คือปลากรอบแต่มันอร่อยจริงๆแล้วเขาก็จะใส่แบบต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยด้วยมันก็จะได้กลิ่นเข้าไปอีก
เออ ใช่ใช่ใช่แต่งง อร่อยงง เออ กลิ่นความหอมความอะไรเนาะ
ใช่กินไหม
เลิศเลิศเลิศอันนี้คือแบบแนะนำมาเดี๋ยวต้าชิมให้ดูนะทุกคน ทุกคนมาถึงตาต้าบ้างนะคะนี่ คลุกมาแล้วอุ้ยหอมมากต้องบอกว่ากลิ่นพริกเขาเป็นเอกลักษณ์จริงๆมันหอมแบบสุดๆอ่ะ อือหือ อือหือกินผงเข้าไปด้วย ต้องบอกว่ารสชาติแรกที่กินเข้าไปอ่ะ ดี
อืม
texture นี้ดีมากอือหือ ไม่ได้ปาก
คือใครชอบเส้นแนะนำ
อร่อยมาก อืม ใคร love เมนูเส้นนะอันนี้แนะนำนะ
จริงๆแนะนำ
เพราะว่ามันนัวแล้วก็ยิ่งเราแบบคนไทยเราชอบกินรสจัดๆอ่ะร้านนี้แนะนำเลยเพราะว่ามันเผ็ดมากรสชาติแบบถูกใจคนไทยแน่นอนทุกคนแล้วก็เออชิมลูกชิ้นปลาให้เขาหน่อย
เออเอาเลย
ลูกชิ้นปลาของเขานะคะ
ลูกชิ้นปลาเขาก็น่าจะทำเองรู้สึก
ใช่ลูกชิ้นปลาเขาก็จะลูกตะมุตะมินิดนึงนะทุกคน นี่มันก็จะเค็มมานี้นี่นี่ถ้ารูปลูกตาอะไรอย่างเงี้ย น้ำซุปเขาไว้ช่วยเลยไหมตัดความเผ็ด
ใช่เขาช่วยดับเผ็ด สั่งแยกได้นะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ไหมสั่งแยกกันได้เหรอ
ซุปกับอันเนี้ยลูกชิ้นอ่ะ
อ๋อไอ้ลูกชิ้นปลากับซุปถ้าเกิดใครชอบอะเนาะก็สั่งแยกได้
ใช่สั่งแยกได้หรืออันเนี้ยถ้าใครไม่กินเผ็ดอ่ะมีแบบไม่เผ็ดด้วยนะ
เอาไม่มีแบบไม่เผ็ดด้วย
มีแบบไม่เผ็ดด้วย
ว่าปกติไม่ได้สังเกตปกติคือแบบเรากินแต่เผ็ดไงอ๋อเขามี
ใช่ใช่พวกเรากินอย่างนี้ มันมีแบบไม่เผ็ดด้วย
แบบไม่เผ็ดด้วยแล้วก็ไอ้ตัวพริกเนี้ยคือเขาไม่ได้มากับเซตนะทุกคน
ตักเองได้
เขาตักเองข้างนอกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเผื่อแบบเอ้ยมันจืดไปนิดนึงเติมสักหน่อยอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะทุกคน
อืม
อร่อยมากนี่กินให้ดูอีกคำหนึ่ง ใจถูกใจสุด อร่อย อร่อยมากกับข้าว food court เขาที่นี่ถือว่าโอเคนะ
สะอาดด้วย แล้วก็โต๊ะอ่ะเขาก็ยังตั้งกันค่อนข้างห่าง
เรียกว่าเต็มเกือบตลอด
อืม
เราก็ต้องแบบ ต้องแบบยืนจองอ่ะพอคนลุกปุ๊บเราก็ยืนจองอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขาก็มาเก็บโต๊ะนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะคนมันเยอะอะแบบ ลุกปุ๊บคนนั่งปั๊บอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าแบบเป็นที่ที่คนมากินเยอะเพราะราคามันก็โอเค อาหารอร่อย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือแบบ มันมีให้เลือกหลากหลายอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้แค่แบบอาหารสองสามอย่างอย่างเงี้ยคือมีให้เลือกเยอะมากทุกคน
ของหวานอะไรก็มี
มีทั้งของหวานอะไรเงี้ย
ก็คล้ายๆที่ไทยแหละจริงๆแล้วอ่ะก็มีค่อนข้างให้เลือก
feel แบบที่ไทยเนาะ feel แบบในห้างอะไรเงี้ยแบบผัดไทยเอย
ใช่
food court อะไรเงี้ยเนาะแต่ที่นี่ก็นะ ถือว่ารสชาติโอเคราคาโอเคนะคะถ้าเกิดใครมาเที่ยวเนี่ยก็แนะนำนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ต้าขอตัวไปกินกันก่อนนะคะเราไปเคลียร์กันให้หมดเลยนะคะอิ่มหนำสำราญแน่นอนแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะกับช่องเดิมนะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้เหมือนเดิมนะคะทุกคนฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้เราอยากทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวเราจะพยายามทำให้นะจัดคอนเทนต์ให้แบบจุกๆเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ใช่